ครับผมภานุพงษ์กาวิระนะครับ ชื่อเล่นชายครับ พอดีวันนี้มาปลูกผม FUE ครับ ก็พอดีผมมีปัญหาเกี่ยวกับกรรมพันธุ์ศีรษะล้าน ช่องด้านหน้ากับตรงกลาง ก็เลยตัดสินใจมาปลูกผมด้วยวิธีการทำ FUE ครับ วิธีการนี้น่าจะดีสุดแล้วครับ ที่ดูที่ศึกษามา ตอนนี้ก็ปลูกเสร็จแล้วนะครับ ความจริงก็คิดว่ามันจะเจ็บ แต่ความจริงก็ไม่เจ็บครับมากเท่าไหร่ครับ ก็เวลาปลูกก็ 7-8 ชั่วโมง แต่เวลาทำเสร็จมาแล้วก็โล่งครับ ดีครับ คุณหมอใจดีครับ พูดเป็นกันเอง ให้คำแนะนำตรงจุดดีครับ ก็ถ้าใครถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับเส้นผม หรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับศีรษะล้านก็มาปรึกษาที่นี่ได้นะครับ ที่นี่ให้คำปรึกษาที่ดีให้ตรงจุดดีครับ ที่ Med Master Clinic ครับ